ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวแหสานมือนะคะ แหสานมือที่เราสานออกมานะคะ เรามีหลายผืนนะคะ เผื่อลูกค้าคนไหนอยากจะ ใช้ ของแหของเรานะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะ ผืนที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นแห16เสาค่ะ เป็นด้ายเบอร์6ตา7เซนด้ายเบอร์6แหด่อง แหด่องแหงมนะคะ คือแหไม่มีเพลานะคะ ยาว8ศอกนะคะ ยาว8ศอกค่ะ อันนี้เป็นจอมค่ะ มีจอมลายขาวดำสีดำแล้วก็สีขาวนะคะ จอม16เสานะคะ ก็คือสาน2ตาเอาแขค่ะ ยาว8ศอกนะคะอันนี้ยังไม่ได้ติดลูกนะคะ แหไม่มีเพลาค่ะ ตา7เซนก็ประมาณนี้นะคะ เป็นด้าย6ค่ะ มีแบบธรรมดา แบบย้อมนะคะ ด้าย6นะคะ มี3ผืนนะคะ ด้าย6เป็นแหด่องแหงมได้นะคะ ยาว8ศอก แล้วก็เราก็มีอีกนะคะ เรามีด้าย4ด้าย4เป็นเนื้อแหนะคะ เรามีอยู่3ผืนนะคะ มีสีขาว มีย้อมประดู่ แล้วก็มีสีขาวนะคะ จอม อันนี้จอม PE อันนี้จอมสีดำ อันนี้จอมสีดำ16เสานะคะ อันนี้เป็นเนื้อแหนะคะ เนื้อแหเป็น7เซนได้4ยาว8ศอก แล้วเราก็มีพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ ติดลูกเบอร์14นะคะ พร้อมใช้งานแหด่องค่ะ นะคะ มีหลายผืนนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถ โทรสั่งซื้อได้นะคะ โทรมาที่เบอร์ 0832390428 นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็มีมา7ผืนนะคะ ค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ